<ไ>พี่ผ้าไปใส่ใส่มามากพี่น้องพี่ผ้ามาดักป่าเจ้าเจ้าเสื้อลอ่าตองมันแน่นอนเพราะว่าคนมานมาอย่างเฮ้ยคนมานมาใส่ฮ <c oughs> ัลสหลสบายดีพี่น้อง้องซ้ายแววทักทายสบายดีพี่น้องเบื่อตะขูทุกคนเด้อทั้งพี่น้องฟังเล่าฟังไทยอะต่างวะเทศเนาะื้อนี้กามาพบพอบรรยากาศอยูุทีท,ทงไหทงหน้าทุกคน สีแดงใจวายงวัวสีวอลแลนก้อนกนวะอันนี้ก็คือมาเลียงงัวนอนแล้วก็สีใสหลอบใสหลอบอีแม่ว่าถาฝตต้นตกมันกัจังสีได้กินป่าแล้วก็เออหลบอเลยใสวะรอบรอบ,อบรอบ <laughs> จริงๆรเจ้าเบงอันนี้การแต่งตัวยาย่นี้ โอ้ยอันาณาเสือกระโปรงทั้งในแล้วก็เสือหูวทั้งหนอกโอ้ยแฟงสันแฟงสันเพิ่นอันกว่าหนองไซแล้วอีกเด้อพี่น้องเด้อสิเฮ็ดสั่งนี่ไหมอ๋อเก็บซื้อๆวะใส่ไว้ซื้อๆลูกก็ะมินฝนมาแน่จะป็นเองโอ้ยอันนี่ก็ใส่ไว้ใส่ไว้แล้วตัวนึงอันนี้ตัวเก่าเฮ็ดหลายปีแล้วเพราซื้อทีแล้ว ปีแล้วว่เพ่อใหญ่เฮ็ดใหายวะหนีรอบใหม่เพิ่นคือให้โซไฮเทคแทนอวาแบบนี้เออคือเห็นตอนท้ายคลิปใหม่ๆเนาะเหลืองหลบนะน้องพยายามพยายามรอออกยามใส่หั่นนะเจอได้บ่แหมเจอเจอยังบอถึงแต่ไปตองเออถึงแต่ใบตองหันเด้งงวเฮาโอ้ยเราเห็นเสือแดงเตี้ย ลอยเสือแดงเลาวก็บยางมาจังไหนสมัญางน้ำปนกันจักกะดกล้าส okay? mm, ีไปใส่แล้วกับยางไปจัสีแดงหนเลยอืออันนี้เห็ดหน้าเคืองหนึ่งบ่อเคืองสามน้องม่ลอเห็ดหน้าได้หนึ่งเห็ดหน้าน้อยเดียวทุกคนเขาเห่าก็คือบ่อบ่อแย่แห้งเนาะบ่อแย่แต่แต่ว่าบ่องามแบ่องามแต่พอเด็กเกี่ยรติจะเสียวไร้าคิดกายแม่เพราะว่าแม่เจ้าเห็นอยู่บ่อข่อยกี่รถมาน้ำทาง เม่อุจจาระโอ้ยผู้ใดดำหลามันกระสิปเป็น,นอย่างส่นเดเกือบเกือบทุกคันงทาเข้าสีถั่วข้าสีท่ามันกระสิได้คือ,อมเมื่อนิบรีสีเทาดำไว้เนาะเขามันแก่ดำไว้บันีสิสวงนั้นกระล่างกระล่างสีเหลืองเหล่องเอาปุ๋ยมะวานใส่มันกระกระขืนแน่อยู่แต่ว่าขืนแห้งพราะว่ามันผีอร้ายเปียรไฟนั่นน่ะ ไปเบิ้งเบิ้งสีหายอีเมลท้ายคลิปหายไปสิพาไปใส่ใส่อันนี้ข้อหายมันมานเด้อฝนตกะเงยไม่ก็หายถือปลาได้หลายไปขับไปไหนลูกขับไปขับไปใส่อยู่ในอันนึงวะเออเอาไปใส่ได้เบิ้ดเลยเนาะเออโบเอาไปใส่ญี่ปุ่นวะบอบางเทื่อก็จะใส่นี่ใส่บ้างนี่นี่บอนป้าหรือน้องนี่คนหนึ่งบอนนึ่งเออตอนนี้เขาก็สิไปเบิ้งเนาะ เขาเอิ่นว่าไปเบืองหลาดล่าเาล,าละกับเข้ากับสีใจดักเอาปลานี่ไฮโซบอจะเบืองบอตองสารสารยังมันเปื่อยอที่ได้อยู่บ่ปีหนึ่งนี่บอโอ้ยางมันโดนแม่นบอไหมยางมันยงางกี่ละกับสารที่ปีคอันแล้วสิขาดออกก่อน ป้าไม่ปาเค้งปาเค้งดีเด้อนั่นกับป้าอยู่น้องมูฮาเวนเดป้าถือเวทในหน้าแม่ยรักเวทใส่ร้ายมือเลยเส้นบ่าใส่เวทแต่ข้าไม่โกแล้วบอกท่าบายหนูโอ้โห้ดีเด้อดีเด้ยามเวทพี่น้องใส่เห็นบ่าเป็นใส่มือเดียวเลยใส่เต้เจ็ดเป็ดบ่าได้ถือย่างหนูคงคือรั้มจุบได้อืมหักป้านอ่อยไว้หนูรายมือก็ต้องตายบว่นี่เอาก็บตายแต่ว่ามันงยัง เอาบ่ะเธอมันพวกิ้นอะไรโบมันลายมือมันก็อยู่จ้าสิป้าไปนี่ก่อนหนูจังมาเอาเอามันบ่ปล่อยมันบ่บ่ปล่อยมันปล่อยยังคนสิเอาไปกินปล่อยมันจังไรนี่ป้าไปทะเลจังจังคอยหนูมันเจ็บนะฮะขอยานมันเจ็บตายคักหนูเขาคือแหงเาเวลาอ้อมใส่ขือบ่อ นี่เป็นฟาวหนาแบบเต็มมากมากพี่น้องสี่ผ้ามาดักป่าเจ้าเจ้าเสื้อเหรอว่าตองมานแน่นอนเพราะว่าคนมานมาหยามเฮ้ยคนมานมาใส่ใส่สำเนียวไหมให้ว่าหน้าพิ่นคุ้มหน้าเนาะอันย้อนหลบอยู่นั่นเองเพราะว่าเพราะว่าอานาเออเฟสชั่นอลกับเมสซามักเรียนี่มันกต่างกันทุกคน พอนะลมือาามก่อนนะเกระบวากระบวาเาะวาเวลาสิกินทัวกระพัดเอาเขาเวลาสิกินทัวกระพัดเอาตามที่ว่าเขาเห็นนี่กระสีแบบนี้เนาะโอ้โหว่ามือโปรเป็นสีว่าจยงไรเออจุกจิ๊กใบซ้ำอันไงว่าซ้ำนี่น บ่ทันไถบ่ทันไดวะบ่จิกไว้เลไลไอันนี้เขาเกือบบัวเจ้าก็โอ้ยซื้อเท่าไรเกือบบัวนี้บัวมันเจ็ดสิห้าปีแล้ววะสามปีแล้วนะซ<า>ื้อมไส้พี่นอ้องเอ้ยหนามเขาเพื่อนีย่ยกลัวดิ จับโบเห็นสอบอบโบ<อ>มันรอ,อยอยู่บางนึงนี่ดีแต่ว่าใส่เกือบูดปีงตัวนั่นน,<า>น,น่ป่าแมลงเขาแล้วนะฮะป่าแมลงเขาแล้วมีนแมลงเขาแล้วดิหันป่าเ้าวอ,อมาก็บป้าแมลนขืนหันเรนดีเขาไปละเขาไปแล,ปแลน,านนา่ะน,น,าน,น,านั่นใส่ไปกับมันเลย สีไเบิร์เธอมีคนเหตุบ่เป็นเด้อเขากันสไ<อ>ด้แอมโอเอาจากสันเหรอ <laughs> เอาเสีได้แอเาว่าสันเจเนยเข้ากับจีบัวว่าน,น้องสายแล้วคือเอว่เหตุจางสันเองจีจะเป็นปลาลายนะเอยน้าางซ้นั้นน้าางกับปลาลายหน่อผุน,น,นพุนผุนนเม่อแขึนวิทยุนถ้าพุนลายนพุป ปลาเข็งปลาซิ่วมันก็มีเบิดนี่มันเขาในหันปลาซิ่วปลาเข็งเลยบับวบอสอนดอกบอเห็ดให้มันขุนนะดูหนอนปลามันมาเองบรต้องกวนมันเต่งวางปากมาถึงเออเต่งบอลนี่ให้มันสูงจุ้งไขเสี้ยวสันหลังน้ำเกลือบูดเจ้าขาอันนี้เราเห็นปีนนะสื่อมาไม่กับพอสื่อเนาะใส่ใด่ก็ใส่ไปก่อน บบผ่านแล้วปะวันหาขอลงงานเองโอ้ยม <Gore> ันเป็นย่งไรมั้ยานมันยานมันโบได้ปะได้อยูอืดแต่มันโบสูงหลูกเห็นไห้มันสูงขึ้นบเออบระสูงป่ามันมันมันกระซิวมันได้อยูพวกพวกคอไปยังแนี้มันจะไอยู่อืมอันนี้เอาปลาขึ้อนมันวะปลาขึ้อนโบแน่นไม่ได้ปลาขึ้นมันเขื่อนไซน้องขึ้อนไซน้องต้องมองเขื่อนไซน้อง บ่พอจให้เอาเจ๋งเนาะเอามือมือสมาร์ดิเนาะทุกคนาดเนาะจอกป่างเมเองโอเคได้แล้วมันว่าซ้ำนี้พอได้แต่ว่าได้อีกโอเคในน้ามีปลาในน้ามีเขา อันนี้เขาปีนี้ก็โบคอยงามปันไดกใค่แนอยนูย่แต่ว่าบงามแห้ประมาณนี้แหละอีกเดือนนึ่งก็ได้กเกี่ยวแล้วทุกคนไพ่วางก็มาเกีียวซอยเด้อบอหลายเนาะปีนี้บอได้เหตุหลายเหตุซ้ำกันกับปีกายนี่นทุกคนตอนนี้เขาก็เหลี่ยวล้างที่สองแล้วเห็นบอทุกคนเห็นป่าบอนี่สนมันนี่ มันดีเนาะไหมเนาะเป็นอะอันนี้ดูเป็นอะไรยังไงเป็นต้นนาอ้ยหลายตัวเลยมันจิมันบ่ออกกว่าจะวะพูดว่ามันสอดออกมานะมันออกมันก็ะบอกว่าจะได้มันก็ได้ีกจุดกระด้างเลนะผ้าใครวางมืออื่นนี่มาเบิ่งไงได้เนาะเออกับมืออื่นมาเบิ่งกรได้มันป่านี่มันป่ามันบ่อเบื่ว่าป่ามันบ่อเคมันมันห่างหนามอะไรดีนะอัไรนั่นโอ้โหทุกคนคณะค็มหมดด้วย้วนะเนาะ ขั้นฝนตกนี่คือสีด้ยร้ายขนาดว้าวจอมผ่านไปสองหลังตัวนี้ก็คือมันตัวน่าันเห็นตะเคีงเขาเลยฮะตะเคียกัยังเขาเลยนะง้อง้อท่านได้ยางไปเจอกเดี๋ยวจึงเฮยาจังสี่ยางไปจอกเมื่อมือเละมืออื่นจังมายามมืออื่นเนาะมันมันมั